สวัสดีครับ พี่น้องเจอสอได้พี่น้องนะ หลังจากเมื่อคืนเมื่อวาน มาใส่เบ็ดเลยพี่น้อง ตื่นถึงยามเช้ามายามครับ เมื่อคืนก็ได้3-4ตัวครับ ไต่ขึ้นโคกพันลงมาครับเลยมา ยามถ่าครับ ขึ้นโคกไปเก็บเห็ด ที่3บนครับ ลองเบ็ดนำกันครับ ประมาณว่ายังมันเศร้า หลังแหลกพี่น้อง อ้ายเมียก็ขึ้นมาอยู่ทั้งกกเข่าพี่ เมียยังอยู่ครับ พ่อสุ่มลาวพี่น้องเอ้ยมา สวยไปเลยครับมาสวยปลาหลุด ถ้ามันถือเรามันถือแดดแสงแดดแล้วมันตีวินครับ มันสิหลุดนั่นแหละพี่น้อง ผมมายามตะเช้าครับ สวยบ่ได้ ครับ อันนี้ก็บ่ถือ โอ้มันใส่ยากแต่ใส่แหลงนะ สองหลังนะครับ หลายเหมือนกันพี่น้องมันบ่มือนี่ หลังหนึ่งครับ นี่แหละหาอยู่หากินครับ ตื่นดึกมาแต่เช้า สวยมากไปทางไม้พี่น้อง หลังนี้ก็บ่ถือ ฝนก็บ่ตกเรื่องให้ครับ ตื่นน้ำส่งไปเลยถือเถามา มาพายุเข้าปะนะ อยู่ทาง ลุมก็ ระมัดระวังเอาครับ ท่านซูนเลยพี่น้องเอ้ย ยามไปมันกันเรื่อยๆนะครับ พี่น้องยามกันไปเรื่อยครับ อีกสองหลังครับสุดท้าย มึงฝ่าในพี่น้องเอ้ยครับ คุณก็ติดตกบ่ตกครับ มีสองหลังสุดท้าย ทางเทิงครับเดี๋ยวอยู่ทางล่าง โอ้ยเป็นสีหลังนี่ครับ เอาขึ้นไปใส่พี่น้อง นะ โอ้มันถือเตี๋ย โอ้ถือเลยพี่น้องครับ อุ้ยปลาดุกครับ โอ้ย อีกแล้วพี่น้องอีกแล้วมาอีกแล้วครับอู้มันทั้งปลาดุกเลยครับ มึงนี่ โอ้เลี้ยงหุยเลยพี่น้อง เยี่ยม สุดยอดครับ นี่ มาแล้วพี่น้องมาแล้วหนึ่งแต้ม แต้มมาเศร้ามาแล้วแต้มนึงครับ ทางเทิงมันนี่ก็ติดลุ่นทางล่างพี่น้อง ปลาดุกด้วยพี่น้องนะปลาดุกเก่าครับ ยังมีหุยเลยครับ นี่เมื่อคืนเนี่ยมาซีหาตัวครับ เนี่ยมันเศร้ามาเนี่ยกับไม้เราตัวนึงพี่น้อง เมื่อคืนนี่ ปักมือไอ้ครับ เดือดสะเลย มาแล้วครับ ยามกันไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะเหลืออยู่หลังเดียวครับ อนุญาต พูดไปกันครับ เมืองหลังสุดท้ายครับหลังสุดท้ายสำหรับตั้งเทิงนี่คือพาลงพี่น้องไปทางล่างครับ สุดท้ายหลังถือมือขึ้นนะครับ บ่ถือพี่น้อง เดี๋ยวอนุญาตผู้เหตุกันได้พี่น้องนะ นี่คือพาพี่น้องไปยามทั้งล่างครับ ทางเทิงมันยามมาแล้ว15หลังครับให้เดียวใช่ไป15หลังครับ พาพี่น้องไปยามทั้งล่างนะครับพี่น้องพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง ไอ้มายามกวนครับ <laughs>
พูดเลย
ออกไปเบิ่งก่อนครับ
เลย
ไปลูกตัวเรื่องวัน เลาะมันกันนี่แหละบรรยากาศในมื้อเช้าพี่น้อง
นี่เสียงน้ำตาลนี่
ที่เสียงน้ำตาลอยู่พี่น้องอ่ะ โอ้โหพี่น้อง โอ้ย
น้ำอยู่ เดี๋ยวมันใส่หลุดแล้ว พูดพูดเห็นพูดพูดพูด
มันแม่นบ่ล่ะบ่มันถือเบ็ดตัวหลังหลุดมึงขึ้นติ เฮ้ยเบิ่งดู
มันเบ็ดที่ฐานนั่นนี่
ยังว่าเด้อเบิ่งดู
โอ้ยแม่นพุ่นเนี่ยมาเบิ่งมาเบิ่งเนี่ย้
โอ ยเบ็ดถอนปลาปลาถอนเบ็ดมาสิ
โอ้ยเจ้าว่าเบ็ดสวน
โอ้ยพี่น้องนี่ปลาถอนเบ็ดมาว่าเป็นปลาตีเสียงปะนะ
แต่พอมัน ตามอยู่หรือไหมมันกันน่ะ แม
เอาเอา
่น
เอาดึงอย่าเฝ้าดึงหยาเลย ดึงหยามันขาดออกกันพี่น้องเอ้ยบักเงี้ยเลยครับ
โอ้ยมาแง่สิวะ ว่ามันเสียงตีเถียง
คนบ้านปลาตีเสียงไม่แต่ปลาถอนเบ็ดมา
โอ้ยถอนเบ็ดมากเลยวะ
เอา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  เอา
เดี๋ยวจะตีจะตี
เอาโอ้ย
จะตีจะตีแม่มึง
โอ้ ยปลาคอนี่พี่น้องเอ้ยไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโอ้ยปุ่น
จะได้พุ่นเลยหลังกูเลย แม่
โอ้ย
ง ดีกว่าวันปาตีเถียง
เอา
ดังตามตามอยู่เว้ย
เอ้ย
นี่มึงเขียว
เอายกขึ้นมึงด้วย นี่พี่น้องเอ้ยหมดแล้วครับ
วันเพิ่นตีเถียงอ่ะนั่งเบิ่งแต่โดดมันดิ ปาตีเถียงยังไงมาตีตามตามนี่เห็นดิ
ปลาถอนเป็นมากกับโบหูเมีย
เออ อ่า
เอามาแล้วครับอ๋อนี่ของใส่ของมาได้จ้อยพี่น้อง
ใส่ของหลมนะบ่ ตัวใหญ่ปะน่ะ
แล้วมึงตัวปลากับของใส่กันนะ
มึงแม่
เอ้ย
ตามตามอยู่เว้ยว่ามัน
เนี่ย เบิ่งของพี่น้องแล้วเบิ่งตัวปลาใส่กันมาสินี่ ว่าไงได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับ
ของทั่ว มันต้องเอาของง่ายๆแล้วมัน
ใส่เผานี่
ใส่เบ็ดมันมันต้องเอาของง่าย
มันบ่มีแม่เนาะ มึงจับมึงเทียบใส่กันในตัวของกับปลา
ยาวก็ของอีกูละเป็น เอา
ใส่ได้ทำบ่เอาได้ก็ละ
นี่ เนี่ยที่นี่ มันคือหงายท้องเป็นนั่นมันสิตายใช่บ่
เอาตามมันเถอะ เออมันขึ้นมาแล้วละไป ตามตัวเต็มของเลยพี่น้องเอ้ย
มันต้องเขียนเดี๋ยวมันสิล้ม
เดี๋ยวจะขาดมันนะ
ตีโลด
เบิ่งกันเรื่อยๆครับ
ตีห้าหกหลัง
ยามแล้วปุ่นละกัน ไปปุ่นละครับ
ถอนมาแต่เห็นไง
มันถอนมาแต่เมื่อคืนนี่ตัว
โอ้
ไอ้ตัวมันนั่งไห้อยู่
ยตัว มันก็เกี่ยวหญ้าอยู่ด้วยนี่ ไป
เรื่อยๆครับ
เดี๋ยวผมเขียนหลังนี่ละ ใจปานนั้นนี่
โอ้ยถอนหลังนี่พี่น้อง
แล้วที่ดีแล้วเนี่ยถอนหลัง
ผมจุกแกนี่ครับ
นี่มัน
ไอ้แกนี่
นี่งั้นนี่ถอนหลังที่
โอ้ยมันก็เสียบเนาะ ไอ้ตัวเห็นมันอยู่
ไอ้ตัวมันตันมันเป็นของงา ตัวควันจะไปที่ละมันไปเห็นมัน
พยายามกันเรื่อยๆครับ นี่นะหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับ หลังนี้หลุดไปเมื่อคืนนี่พี่น้อง เห็นแต่ ขั้นครับ เสี่ยวจากปากไปเลยครับเสี่ยวจากเบ็ดไปเลยครับ หลังนี้ ว่ามันอยากเดียวเตือบ ปลายมันแหลมมันเลยหลุดไปเลยครับ หลุดไปใส่บู ซามันทอครับ หลุดออกจากปากคือเก่าละ มันกันไปเรื่อยท่านพี่น้อง มันจะได้ใส่เข่าสากบ่มือเนี่ย
นี่ทีหลังมันหลุด
เบิ่งไก่รุ่นนี้เนี่ยพี่น้อง <laughs> ไก่ใส่กระโปรงอะไรครับ
นะ สองหลัง
ไปอีกสองหลังมัน ทำกันครับ
สองหลัง มันแม่ตีน้ำมันนี่
เดี๋ยว
แม่บอกคอเยอะตัวนี้ก็ได้
โอ้ยอีกแล้วพี่น้อง
แม่มึงเลย เหี้ย
บ่เตียงเลยครับ
ล่าหลาย
แม่มเอา โอ้ยสองตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ยังสีแล้วครับหาอยู่หากิน บ่ได้รถครับอยู่นี่เองเมงเลยครับตัวเมื่อคืนเห็นได้บู
ล่าแล้ว
โอ้ยปลาเป็นอ้วนไปเลยเนาะ คือตัวโดนหรอวะ
ที่เขาก็จะโดนนี่
ยามจะเว้นเนาะยามจะสองทุ่มพุ่นเนาะ ตัวปลาไหมเขาของบ่ได้อีกแล้ว
โดนมานอนนี่
โอ้สามตัวเต็มของบ่
สามตัวเต็มของพ่อล้อ หมูโปโลเลยพุ่นล่ะ
นี่
ตายบ่ตายสิยัดลงปลาไหล
นี่พี่น้องเอ้ย
บองพี่ลี่
ปลาสามตัวเต็มของพ่อล้อครับ
อ่ะเหลืออีกหลังเดียวไปพุ่นละ เบิ่งอีกหลังเดียวรุ่นกัน
นี่เด้ครับ ย้ำกันทั้งบุญแล้วครับ
ห่างนี่
นี่เลยครับ
อันนี้ก็แม่นตัวนี่น้ำมันนี่
ยามเบ็ดตะเวนพี่น้อง
ยามเบ็ดตะเวน
โอ้ยปลาดุก
จิ๋วรุ่นจิ๋ว
จิ๋วเขาเป็นสังครับ
จิ๋วจิ๋ว
มึงเนี่ย
ตอนนี้ละปนดีๆ บ่บายเด้
บ่บายเลยปะ
โดนมาเทื่อนึงแล้ว
เมื่อคืนนี่เพิ่นเจอแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่ตัวงัดขวางเลย โอ้ มึนๆ
เนี่ยเขามันสังเพิ่นว่าเขามันสังมันสิไล่ๆสิล่ะไล่เป็นจุดคือยังหางสังนั่นแหม
โอ้แบบสัง
เออนั่นแหละเพิ่นเขามันสัง
วินก็หลายหลังอยู่
คือกินคักกินแน่แต่เนี่ย
กินแล้วตัวนี้
ท้องเป็นสังครับ แม่มเป็นของพอรอเลยพี่น้อง
ออกเลย สามตัวสี่ตัว
นี่แหละชีวิตของคนอีสานหาอยู่หากินครับ ตื่นขึ้นมาก็มายามเบ็ดใส่ไว้ยามแลงก็มาหาใส่ไว้ครับยามขึ้นก็ไปยาม ก็บ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กลางคืนให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่า นั่นมันก็ฝนตกครับ ก็อีกหนึ่งก็เป็นผู้บ่มักกินพี่น้องมักหาครับ <laughs> หาอยู่หากินคือบนว่าแต่ว่าหาแล้วแต่ว่าบ่มักกินครับคันแม่นผู้มักกินเนี่ยโอ้ย บ่ได้ซื้อเพิ่นพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ
ร่วมกันเนี่ย
ขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้องล่ะครับ ไปเบิ่งนำกันทั้งเถียงนาเลยนะครับ
ร่วมกันนะ
ยาว
ครับหลังจากเข้ามาถึงฮอดเถียงนาแล้วมาเบิ่งครับพี่น้องครับ
ฮะ
อันนี้คือเปิดคืนนะพี่น้องนะครับเมื่อคืนนี่ปลาสี่หาตัวครับ คืน
อันนี้
อันนี้คือยังเมื่อคืนนี่ครับ มันนี้อันนี้คือยังมูมือเศร้าเลยพี่น้อง อันนี้ปลาคอครับปลาดุกเนี่ยครับ ออกเลยทำบ่
เอา
เบ็ดมาไปเนี่ย
ดักจวด
โอ้เจ้าก็จับดากไว้ได้ไหมหยังไฟเมื่อเห็นหยังบ่สร้าง
โอ้ย มันเทออกเลยบ่หันตึงครับนี่สอง
เมื่อแล้ว
บ่หลา มันบอกสาม
มีสามตัวจริง
สามตัวสี่ตัวได้ต้นไง
นี่
ออกแล้ว นี่ครับร่วมกันเท่าเมื่อคืนนี่พี่น้อง
บ่หมานเครื่องหมดก้อนนี่เหรอ
โมหมานคืองวดก้อนโอ้ยหมานสำงวดก้อนนั่นล่ะแต่ว่ามันถึงตัวนี้กัน
นี่จะปลาดุก
บ่ว่าติดกิน
มันเป็นยังล่ะ
ติดกินเล่นช้าง
พี่น้อง พี่น้องเอ้ยตัวปลาเป็นครับ ตัวป้อมงามเหรอครับ
โอ้ยข่อยว่ามาดังไฟข่อยนะเขาจะไปยืนบ้างว่า โอ้ยเป็นหัวลานอยู่
ขอบคุณขอบคุณ ที่ติดตามเขาครับกดไลค์กดแชร์ ขอกำลังใจจากพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อครับ พี่น้องผมก็อยู่ไปแล้วครับ แล้วมื้อนี้ก็ ฝากไว้ด้วยพี่น้องเนาะ